หมอระวีย้ำจุดยืนหนุนบิ๊กตู่นั่งนายกต่อมั่นใจกลุ่มพรรคเล็กหลายคนยังอยู่กับรัฐบาลไม่ได้คิดหาแต่กล้วยเชื่อยุบสภาหลังพฤษภาคม นายแพทย์ระวีมาศฉมาดลสสบัญชีรายชื่อพรรคพลังธรรมใหม่แถลงข่าวถึงกรณีกระแสข่าวพรรคเล็กจะย้ายไปร่วมงานกับร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าสสพะเยาว่ามีคนปล่อยข่าวกับสื่อมวลชนว่ากลุ่มพรรคเล็ก9 สสมีแนวโน้มจะตามร้อยเอกธรรมนัสไปยกเว้นตนการปล่อยข่าวแบบนี้จะสร้างความเสียหายให้กลุ่มพรรคเล็กจากข่าวนี้สื่อหลายสำนักนำไปขยายความต่อว่าศึกครั้งนี้กล้วยที่พรรคเล็กจะได้รับจะได้กันแบบยกทั้งเครือทั้งที่ไม่มีความจริง แน่นอนว่าถ้าพรรคเล็ก9 สสไปร่วมกับร้อยเอกธรรมนัสจริงจะสร้างอำนาจต่อรองอย่างแรงต่อนายกรัฐมนตรีถ้านายกไม่ยอม อาจถึงขั้นยุบสภาได้ นายแพทย์ระวีกล่าวต่อว่าความขัดแย้งครั้งนี้เป็นความขัดแย้งภายในพรรคพลังประชารัฐพรรคร่วมรัฐบาลอื่นๆรวมถึงกลุ่มพรรคเล็กไม่ได้เกี่ยวข้องด้วยตนจึงขอเตือนไปยังสสคนใดที่ปล่อยข่าวแบบนี้เป็นการเมืองที่ไม่สร้างสรรค์ในยามโควิดระบาดและข้าวยากหมากแพงขณะนี้ประเทศและประชาชนต้องการนักการเมืองที่คิดหาทางช่วยเหลือประชาชนให้พ้นวิกฤตครั้งนี้ไปด้วยดีไม่ใช่คิดแต่จะเล่นเกมการเมืองเพื่ออำนาจผลประโยชน์และคิดจะหากล้วยเช่นนี้ ผมเชื่อว่าสสพรรคเล็กจำนวนมากจะยังคงยืนหยัดทำในสิ่งที่ควรจะทำสิ่งที่ถูกต้องชอบธรรมไม่ได้คิดแต่จะกินกล้วยแต่อาจจะมีบางคนบางพรรคเท่านั้นที่อาจจะตามร้อยเอกธรรมนัสไปถ้ามีก็คงเป็นเพียงส่วนน้อยสำหรับพรรคพลังธรรมใหม่เองที่ถูกปล่อยข่าวว่าเหลือพรรคเดียวที่ยังเหนียวแน่นอยู่กับบิ๊กตู่นั้นในความจริงแล้วพรรคเล็กส่วนมากยังสนับสนุนรัฐบาลอยู่นายแพทย์ระวีกล่าวนายแพทย์ระวียังกล่าวด้วยว่าพรรคพลังธรรมใหม่ไม่ใช่องครักษ์พิทักษ์บิ๊กตู่แต่ยึดมั่นหลักการที่เราสนับสนุนรัฐบาลประชาธิปไตยที่มาจากการเลือกตั้งตามรัฐธรรมนูญปี 60 รัฐบาลที่คอยปกป้องสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และรัฐบาลที่ซื่อสัตย์สุจริตทุ่มเททำเพื่อบ้านเมืองตลอดระยะเวลา 3 ปีที่ผ่านมาพรรคพลังธรรมใหม่ประกาศจุดยืนเป็นฝ่ายค้านที่สร้างสรรค์ในรัฐบาลรัฐบาลมีจุดอ่อนจุดใดพรรคพลังธรรมใหม่ก็จะเสนอให้รัฐบาลแก้ไขปรับปรุงอย่างจริงจังดังนั้นในขณะนี้ภายใต้วิกฤตโควิดอย่างรุนแรงไปทั่วโลกรัฐบาลก็ย่อมอาจจะมีจุดอ่อนจากการบริหารอยู่บ้างมีความผิดพลาดอยู่บ้างแต่จุดยืนทั้ง3ประการรัฐบาลยังคงอยู่ครบพรรคพลังธรรมใหม่จึงยังคงยืนหยัดรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ให้บริหารประเทศต่อไปเมื่อถามว่ามองสถานการณ์การเมืองช่วงนี้อย่างไรเพราะเสียงของรัฐบาลที่หายไปอาจจะส่งผลต่อเสถียรภาพรัฐบาลนายแพทย์ระวีกล่าวว่าส่งผลต่อเสถียรภาพแน่นอนแต่ในส่วนตัวพรรคพลังธรรมใหม่วิเคราะห์แล้วว่าต่อให้ 21 เสียงไปอยู่กับฝ่ายค้านหรือต่อให้กลุ่มพรรคเล็กบางส่วนตามร้อยเอกธรรมนัสไปแล้วโหวตให้กับฝ่ายค้านหรือโหวตคว่ำรัฐบาลในการอภิปรายไม่ไว้วางใจที่จะมาถึงในการประชุมสมัยหน้าช่วงเดือนพฤษภาคม หรือเมื่อร่างพรบงบประมาณรายจ่ายประจำปี 2566 เข้าสภา ตนยังเชื่อว่ารัฐบาลก็ยังผ่านพ้นไปได้ เพราะถึงอย่างไรเสียงรัฐบาลมากกว่าฝ่ายค้านเกือบ7เสียง ซึ่งคล้ายกับรัฐบาลในปีแรกที่มีเสียงปริ่มน้ำ และถ้าเป็นการโหวตเรื่องสำคัญ รัฐมนตรีที่เป็นสสก็ต้องทิ้งงานและเข้าร่วมประชุมสภา แต่ในภาวะแบบนี้พรรคร่วมรัฐบาลทุกคนก็ต้องเข้าร่วมประชุมสภา ไม่เช่นนั้นอาจจะเกิดสภาล่มได้ ซึ่งนานๆจะเกิดเหตุการณ์ที่พรรคร่วมเสนอให้นับองค์ประชุม เมื่อถามว่ามีความคาดหวังหรือไม่ว่ากลุ่มร้อยเอกธรรมนัสจะยังคงทำงานร่วมกับรัฐบาลต่อไป นายแพทย์ระวีกล่าวว่าเรื่องนี้ตอบยาก เพราะขึ้นอยู่กับการเจรจา และตนคิดว่าสื่อและประชาชนคงอ่านเกมออก เพราะแปลกที่มีการขับสสออกจากพรรคถึง 21 คน และน่าแปลกมากที่มีมติกรรมการบริหารพรรคขับตัวเอง ฉะนั้นต้องมีอะไรอยู่เบื้องหลังกอไผ่แน่นอน และคงต้องมีการต่อรองอะไรพอสมควร ซึ่งตนไม่ทราบ และผลจะเป็นอย่างไรนั้น อาจจะฝันค้างก็ได้ หรืออาจจะเป็นฝันที่เป็นจริงก็ได้เมื่อถามว่าสรุปแล้วตอนนี้พรรคเล็กมีเจตจำนงชัดเจนว่าจะไปร่วมกับร้อยเอกธรรมนัสแล้วกี่พรรคนายแพทย์ระวีกล่าวว่าขอให้ไปดูการโหวตอภิปรายไม่ไว้วางใจเมื่อวันที่ 4 กันยายนที่ผ่านมาว่ามีพรรคเล็กพรรคใดไปอยู่กับรัฐบาลหรือไม่อยู่กับรัฐบาล ทั้งเชื่อว่าพรรคเล็กส่วนมากยังคงคิดถึงเรื่องบ้านเมืองมากกว่าเรื่องกล้วย หากสถานการณ์ไปไม่ไหวจนถึงขั้นนายกคิดจะยุบหรือต้องยุบ ส่วนพรรคพลังธรรมใหม่ก็พร้อมจะเลือกตั้ง แต่ทั้งนี้เชื่อว่าหากนายกรัฐมนตรีจะตัดสินใจยุบสภา ก็คาดว่าจะเป็นช่วงหลังเปิดประชุมสภาสมัยหน้าช่วงเดือนพฤษภาคมไปแล้ว
คนปล่อยข่าวว่าปล่อยข่าวกับสื่อมวลชนนะครับว่ากลุ่มพรรคเล็ก9 สส มีแนวโน้มจะตามร้อยเอกธรรมนัสไป ยกเว้นหมอระวีพรรคพลังธรรมใหม่ที่ยังเหนียวแน่นกับบิ๊กตู่ ผมขอแสดงความคิดเห็นว่าการปล่อยข่าวแบบนี้สร้างความเสียหายกับกลุ่มพรรคเล็ก จากข่าวนี้สื่อหลายสำนักก็ได้นำไปขยายต่อว่าศึกครั้งนี้ กล้วยที่พรรคเล็กจะได้รับเนี่ยสงสัยได้รับกันแบบยกเครือแน่ นะฮะกล้วยต้องแพงขึ้นแน่ในท้องตลาดเหมือนกับหมูแพงขึ้นแน่นะครับทั้งที่ไม่เป็นความจริง นะครับ แน่นอนครับถ้ากลุ่มพรรคเล็ก9 สสเนี่ย ไปร่วมกับร้อยเอกธรรมนัสจริง ย่อมทำให้เกิดอำนาจต่อรองอย่างแรงตามมา ถึงขั้นท่านนายกไม่ยอมอาจจะถึงขั้นยุบสภา ผมคิดว่าทุกคนก็คงจะมองออก เพราะถ้าไปร่วมกันเป็น26 คน21 บวก 9 มัน 30นะครับ ย่อมเกิดอำนาจต่อรองและย่อม อาจจะเกิดปัญหายุบสภา ในภาวะที่ยังมีโควิดระบาด ในภาวะที่ข้าวยากหมากแพงของแพงแบบนี้เหมาะสมหรือไม่นะครับ ความขัดแย้งครั้งนี้มันเป็นความขัดแย้งภายในพรรคพลังประชารัฐ พรรคร่วมรัฐบาลอื่นรวมทั้งกลุ่มพรรคเล็กเนี่ยไม่ได้เกี่ยวข้องโดยตรง ดังนั้นผมขอเตือนไปยังสสคนใดที่ปล่อยข่าวแบบนี้นะครับ มันเป็นการเมืองที่ไม่สร้างสรรค์ครับ ในยามที่โควิดระบาด ข้าวของแพงแบบนี้ ประเทศและประชาชน ย่อมต้องการนักการเมืองที่คิดหาทาง ช่วยเหลือประชาชน ให้ผ่านพ้นวิกฤตครั้งนี้ไปได้ด้วยดีที่สุด ไม่ใช่คิดแต่เล่นการเมือง ไม่ใช่เพื่อ อำนาจเพื่อประโยชน์หรือคิดแต่จะหากล้วยแบบนี้ ผมเชื่อว่านะครับสสพรรคเล็กจำนวนมาก จะคงยืนหยัดทำในสิ่งที่ควรจะทำสิ่งที่ต้องกระทำเพื่อความชอบธรรมสิ่งที่ทำแล้วได้ประโยชน์กับบ้านเมือง ผมเชื่อว่ากลุ่มพรรคเล็กไม่ได้คิดจะหาแต่กินกล้วยนะครับแต่แน่นอนครับอาจจะมีบางคนมีบางพรรคเท่านั้นที่อาจจะตามร้อยเอกธรรมนัสไป แต่เชื่อนะครับถ้าไปก็ไปเป็นเพียงส่วนน้อยครับ สำหรับพรรค พลังธรรมใหม่เองที่ถูกปล่อยข่าว เหลือเพียงพรรคเดียวที่ยังเหนียวแน่นกับบิ๊กตู่ นะฮะอาจจะทำให้คนคิดว่าพลังธรรมใหม่เนี่ยเป็นองครักษ์พิทักษ์บิ๊กตู่หรือไม่ ผมขอชี้แจงว่า ในส่วนของพรรคพลังธรรมใหม่นะครับ เรายังยึดมั่นในหลักการที่เราสนับสนุน รัฐบาล อยู่ใน3ประเด็น 1 ต้องเป็นรัฐบาลประชาธิปไตยที่มาจากการเลือกตั้ง ตามรัฐธรรมนูญปี 60 ข้อที่2ต้องเป็นรัฐบาล ที่คอยปกป้องสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ แต่3ต้องเป็นรัฐบาลที่ซื่อสัตย์สุจริต ทุ่มเทเพื่อบ้านเมือง ทุ่มเทแก้ปัญหาวิกฤตการณ์ต่างๆตลอด3ปีที่ผ่านมาพรรคพลังธรรมใหม่เราประกาศจุดยืนที่ชัดเจนว่าแม้เราจะอยู่ฝ่ายรัฐบาลแต่เราเป็นฝ่ายค้านที่สร้างสรรค์ในรัฐบาล รัฐบาลมีจุดอ่อนประการใดพลังธรรมใหม่ก็จะเสนอแก้ไขปรับปรุงอย่างจริงจังและแน่วแน่ ดังนั้นในขณะนี้นะครับในภาวะที่โควิดระบาดอย่างรุนแรงทั่วโลก รัฐบาลก็ย่อมมีจุดอ่อนบ้างในการบริหารงานที่ผิดพลาด ในการจัดการโควิดที่ได้ดีบางครั้งก็อาจจะมีจุดอ่อน ในการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจและอาจจะผิดพลาดไปเกิดหมูแพงอย่างอื่นแพงขึ้นมาแต่รัฐบาลก็กำลังแก้ไขอยู่ครับ และที่สำคัญนี่คือจุดยืนของรัฐบาลทั้ง3ประการที่ผมพูดมาแล้ว รัฐบาลบิ๊กตู่ยังมีอยู่ครบครับ ดังนั้นจุดยืนของพลังธรรมใหม่เรายังยืนหยัดที่เราจะสนับสนุน รัฐบาลบิ๊กตู่ ในการแก้ไขปัญหาวิกฤตของชาติให้ผ่านพ้นไปให้ได้ก่อน เมื่อไหร่ที่โควิดคลี่คลาย เมื่อไหร่ที่ปัญหาเศรษฐกิจถูกแก้ไขแล้ว อย่างน้อยให้เริ่มคลี่คลายเริ่มดีขึ้น พลังธรรมใหม่แหละครับจะเป็นพรรคที่เสนอให้ รัฐบาลยุบสภาเพื่อเลือกตั้งใหม่ แต่ถ้าในณวันนี้ไม่ใช่ณวันนี้เป็นเวลาที่นักการเมืองควรจะช่วยกัน
ไปอะค่ะ มันจะส่งผลต่อ
ส่งผลหรือไม่ ก็เรียนตรงๆนะฮะอาจจะส่งผล ต่อเสถียรภาพของรัฐบาลแน่นอน แต่ ในส่วนตัวของพรรคพลังธรรมใหม่ที่วิเคราะห์นะครับ ต่อให้ 21 เสียงไปโหวตกับฝ่ายค้าน ต่อให้กลุ่มพรรคเล็กส่วนน้อยบางส่วนตามร้อยเอกธรรมนัสไปแล้วโหวตให้กับฝ่ายค้านหรือโหวตคว่ำรัฐบาลในการอภิปรายไม่ไว้วางใจ ที่จะมาถึงในเดือนพฤษภามิถุนา หรือเมื่อพรบงบประมาณเข้านะครับ ผมเชื่อว่ายังไงก็แล้วแต่รัฐบาลยังผ่านพ้นครับเพราะว่าต่อให้บวกเข้าไปแล้ว เสียงรัฐบาลยังมากกว่า ประมาณสัก 4-5 เสียง แล้วอีกในสภาหน้าสสไปปัดอีก2 คน ที่ได้รับการเลือกตั้งซ่อมชนะมาก็จะกลับเข้ามามันก็จะเป็นเกินมากกว่า7 เสียง นะฮะแล้วถ้ารวมตรงนั้นรวมทั้งตรงนี้ผมก็คิดว่ามันคล้ายๆกับรัฐบาลตอนแรกที่เป็นปิ่มน้ำนะครับประมาณ10 เสียงที่ยังตามกัน ถ้าเป็นการโหวตที่สำคัญรัฐมนตรีก็จะต้องหยุดงานเข้ามาประชุมที่สภา แต่แน่นอนครับ ในภาวะนี้ พรรคร่วมรัฐบาลทุกคนก็จะต้อง มุ่งมั่นรัฐมนตรีก็จะต้องทิ้งงานถ้ามีการประชุมสภาก็จะต้องเข้าร่วมประชุม ไม่งั้นก็อาจจะเกิดการที่สภาล่ม นะฮะ ซึ่งนานๆจะเกิดว่าพรรคร่วมรัฐบาลเป็นผู้เสนอ ในการนับองค์ประชุม นะฮะ ผมก็คิดอย่างนั้นนะครับ
เราเองเรายังคาดหวังไหมคะว่ากลุ่ม 21 สสของร้อยเอกธรรมนัสยังจะร่วมงานกับรัฐบาลต่อไปอะค่ะ
อันนี้ตอบยากนะครับขึ้นอยู่กับการเจรจานะครับผมคิดว่าสื่อมวลชนเองประชาชนเองก็คงจะอ่านเกมออกว่า มันแปลกนะครับมีการขับสสทีหนึ่ง21 คน นะฮะ มีการมติกรรมการพรรค ขับตัวเอง นะฮะมันเป็นเรื่องที่น่าแปลกมากครับ เพราะฉะนั้นต้องมีอะไรอยู่เบื้องหลังกอไผ่แน่นอน นะฮะแล้วก็คงต้องมีการต่อรองอะไรพอสมควรแต่ผมก็ไม่ทราบว่าต่อรองอะไร และผลจะเป็นอย่างไรในการต่อรองอาจจะฝันค้างหรือไม่ผมไม่มั่นใจครับ หรืออาจจะเป็นฝันที่เป็นจริง นะครับ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ และติดตามให้กับเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ